นี่คือความสวยงามจากภาพมุมสูงของโครงการอาคารบังคับน้ำคลองเกาะทากพร้อมระบบส่งน้ำตำบลนาหว้าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของประชาชนที่นี่โดยโครงการนี้เกิดจากความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงที่สำคัญประชาชนได้เข้ามีส่วนร่วมกับกรมชลประทานโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบหก และองค์การบริหารส่วนตำบลนาหว้าในทุกขั้นตอนการก่อสร้างทั้งก่อนระหว่างและหลังเสร็จสิ้นโครงการทั้งนี้สืบเนื่องจากฝายน้ำล้นเดิมที่ชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างไว้ในพื้นที่หมู่สองบ้านเกาะทากเหนือตำบลนาหว้าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นฝายทดน้ำที่มีความสูงของสันฝายเพียงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรและไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพทำให้ชุมชนประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำที่ใช้ในการทำนาในช่วงฤดูแล้งอีกทั้งเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนมีปริมาณน้ำที่ไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ประมาณสามร้อยยี่สิบห้าครัวเรือนประชากรได้รับผลกระทบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน องค์การบริหารส่วนตำบลนาหว้าจึงได้ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ได้ทำหนังสือลงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขอความอนุเคราะห์ปรับปรุงฝายน้ำล้นพร้อมก่อสร้างคูส่งน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กในพื้นที่ชุมชนหมู่สองบ้านเกาะทากเหนือตำบลนาหว้าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมชลประทานโดยโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบหก ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างโดยดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำจำนวนหนึ่งช่องพร้อมคลองส่งน้ำรูปตัวยูจำนวนสองสายประกอบด้วยสายที่หนึ่งความยาว สามร้อยยี่สิบห้า เมตรและสายที่สองความยาว เก้าร้อยห้าสิบ เมตรรวมทั้งสองสายความยาว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรเพื่อเก็บกักน้ำและส่งน้ำให้กับพื้นที่นาข้าวจำนวน หนึ่งพัน ไร่และสามารถเร่งระบายน้ำในช่วงฤดูฝนได้ หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยก่อสร้างแล้วเสร็จในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาการก่อสร้างโดยสมบูรณ์ สองร้อยสี่สิบ วันและได้มีพิธีส่งมอบภารกิจโครงการอาคารบังคับน้ำคลองเกาะทากพร้อมระบบส่งน้ำตำบลนาหว้าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนาหว้าและประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อนำไปบริหารจัดการส่งน้ำการกักเก็บน้ำการดูแลบำรุงรักษาให้เกิดประโยชน์ต่อไปภายใต้กลุ่มผู้ใช้น้ำของชุมชนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อแบ่งรอบเวรจ่ายน้ำส่งไปยังพื้นที่ทำการเกษตรให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอสอดคล้องกับแผนการเพาะปลูกและตามความต้องการใช้น้ำแต่ละพื้นที่โดยทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกัน
ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ยืนยันได้ว่าพ่อแม่พี่น้องในบ้านเกาะทากเนี่ย สามารถมีน้ำเก็บกัก ไม่ใช้ในการเพาะปลูกในฤดูแล้งได้นะครับ เดิมทีเดียวชาวบ้านจากทำนาปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งในอนาคตนี้ได้ปีละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ก็สร้างความยั่งยืนให้แก่ พี่น้องในเขตตำบลนาหว้านี่นะครับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาได้เป็นอย่างดีครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกรมชลประทานในการดำเนินโครงการตามเรื่องร้องขอที่ได้รับผลตอบรับดีมาก มีน้ำเพียงพอในการทำนาเพิ่มขึ้นจากเดิม รวมทั้งสามารถปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นๆ เช่นส้มจุก ผลไม้พื้นถิ่นของดีเมืองจะนะ สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งสามารถต่อยอดโครงการ โดยใช้พื้นที่โครงการที่มีทัศนียภาพสวยงาม ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เป็นสถานที่ออกกำลังกาย และเป็นตลาดชุมชน สร้างรายได้เสริมให้ชุมชนต่อไปอย่างยั่งยืน
ผมในฐานะตัวแทนชุมชนขอบคุณมากๆมากๆที่สุดเลยครับได้โครงการนี้มาครับทุกคนก็ มีส่วนร่วมกันที่จะ ดูแลช่วยกันดูแลกัน
ตอนนี้ภูมิใจมากคุ้มค่า ระดับน้ำการวางงานของชลประทานระดับน้ำลงไปกลางทุ่งนาระดับนาต่ำกว่าระดับน้ำนี้ถือว่าเป็นชลประทานที่สมบูรณ์มาก จะระดมให้เขาทำนาปรัง ให้เยอะที่สุดเพราะนาปรังนั่นคือการจัดการน้ำได้ได้ผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะชาวนานั้นจะต้องอยู่ดีกินดี
ก็ดีใจมากค่ะที่โครงการนี้แล้วเสร็จก็น่าจะได้มีการต่อยอดให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่และคิดว่าพวกเราได้ดูแลโครงการนี้อย่างดีต่อไปค่ะ
เสียงตอบรับจากประชาชนเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าทุกสิ่งหากเกิดขึ้นจากความต้องการของประชาชน ผลลัพธ์มักงดงามเสมอ อดุลเดชมาเสมถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว เอ็ม อี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา